สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาตามเลขสวนธรรมเลขปู่ย่าเด้อพี่น้องแม่ย่าศรีดาจันทร์เพิ่นให้สามศูนย์แปดเด้อพี่น้องเพิ่นบอกเมื่อคืนนี้ค่ะ พี่น้องแล้วแปดสามนางสาวดำจับให้มีสามศูนย์ สามแปด ศูนย์แปดแล้วก็แปดสามเด้อพี่น้อง เลขเอ่อน้องลืมเขียนแม่ย่าอันแม่ ย่าสวนธรรมเนาะ โอเค เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้เป็นอัน ปูเสาล่าหรือพี่น้องปู อันนี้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 มันยังนี่อ๋ออันนี้มัน แม่ย่าศรีดาจันทร์ค่ะ สามศูนย์แปด แปดสามนั่งจับให้เป็นสามศูนย์ สามแปด ศูนย์แปดแล้วก็แปดสามเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นเลขของแม่ย่าศรีดาจันทร์ค่ะ อันนี้เป็นเลขปูเสาลาดเพิ่นให้มาแตะโดดแล้วพี่น้องให้มาตั้งแต่หวยออกมือสองมือพุ่นละ ปูเสาลาดเพิ่นให้ สามหกศูนย์แล้วก็แปดห้าค่ะ นั่งจับคู่ให้มีสามหก สามศูนย์ หกศูนย์แล้วก็แปดห้าเด้อพี่น้องอันนี้ของปูเสาล่าค่ะพี่น้อง ปูเสาล่า นี่เป็นไอ ปูเสาล่าเพิ่นให้มาพี่น้อง บ้านนี่อันนี้เป็นเป็นเลข เอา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 ลมพัดลมพัด <laughs> ลมพัดคุก ยางแห้งเลยพี่น้อง ลมพัดน้ำเปิดพัดลมแห้งตัวนี้เนาะไม่ ปูสามแปดแปดค่ะพี่น้องนี่เพิ่นให้มาแตะโดนแล้วเนาะแล้วก็เพิ่นนั่นให้มาเมื่อเมื่อวานนี่ล่ะเพิ่นอันนี้เพิ่นไปนั่งเอาอยู่ภูมิก็เพิ่นได้หนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะพี่น้องก็เลยเขียนใส่ลงใส่ในใบเก่าของเพิ่นเลยค่ะ คนละภูมิกันที่เพิ่นไปนั่งเอาเด้อพี่น้อง ที่เพิ่นไปนั่งเอาคนละภูมิกันค่ะ คนละภูมิกันคนละภูมิกันน่ะพี่น้องเพิ่นได้หนึ่งหนึ่งเจ็ดเพิ่นบอกว่าโยมพี่ เอาลงช่องให้แน่เด้อซั่นบอก เอฟ ซี แน่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเพิ่นไปนั่งเอาอยู่ภูมิไปขออยู่ภูมิค่ะ ภูมิใดก็บ่ได้ถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาแล้วเฮาก็ รับทราบว่าเพิ่นให้มาแล้วเฮาก็ เอาเลยเขียนเลยล่ะพี่น้องเนาะอ่า บาดนี้เมื่อกี้ไอ้ไม่ขอโทษไม่เมื่อกี้นี่อีหยังเนาะนี่เนาะไอ้ อ๋อไอ้เมื่อวานนี่เนาะนั่งเขียนอีหยังไว้เมื่อวาน โอ้เมื่อวานนี่ค่ะมีเลขอันแม่ย่าบางบทค่ะ แม่ย่าบางบท แต่นกกระดาษที่ใส่นอนกระดาษ <laughs> แม่ย่าบางบทเดี๋ยวนั่งกันนั่นให้พี่น้องแม่ย่าบางบทเอาอันนี้ก่อนค่ะพี่น้อง ไหนล่ะ ปากกานั่ง ตั้งเลยเหมือนนกปากกานี่เนาะ อ่า แม่ย่าบางบทเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ ย่าบางบทค่ะพี่น้อง งวดนี้แม่ย่าบางบทลงมา ปกติแม่ย่าจะแล้วสิให้ก้อนมูลเลยเนี่ยนะพี่ย่าแม่ย่าบางบทนี่ก็ได้ แม่ย่าบางบทค่ะพี่น้อง แม่ย่าบางบทเพิ่นเห็นอันนี้ สาม เอา ตกใจหมด สามห้าห้วย สิมาอีกอยู่บ่สามห้า ก็มาได้หมดเนาะพี่น้องเนาะบ่มีหยังแน่นอนเนาะ ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ แม่ย่าบางบทเด้อพี่น้อง แม่ย่าบางบทค่ะพี่น้อง แม่ย่าบางบทเด้อเนี่ยค่ะพี่น้องเลขปู่ย่าเด้อเนี่ยเอาลืมเขียนปู่ย่าสวนธรรม เนาะจะได้เป็นระเบียบนะพี่น้องปู่ย่าสวนธรรมเนาะจะได้บ่ ปู่ย่าสวนธรรมพี่น้องนี่คลิปนี้ปู่ย่าเลย เนาะ มาเอาร่วมให้เพิ่นหมดเลยเนาะร่วมให้เธอเดียวไปเลยพี่น้อง จะได้ฮู้ว่าได้มาจากปู่จากย่าแล้วบ่นั่นก็บ่ได้นับคือกันบ่ได้ฮู้ เนี่ยแม่ย่าบางบทบัดนี้อ๋อนี่แม่ย่าบางบทอาม่า พี่น้องอาม่า อ่าแม่ย่าบางบทเพิ่นให้อิหยังล่ะแม่ย่าบางบทเพิ่นให้ ห้าเอ้อเพิ่นให้สามห้าแปดแล้วก็ แล้วก็อิหยังแล้วก็เก้าสาม มีสามห้าสามแปดห้าแปดแล้วก็เก้าสามเด้อพี่น้องแม่ย่าบางบทเด้อจ้ะเด้อ อาม่าก็อาม่าเพิ่นให้มาหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปด หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่งแปดเด้อพี่น้อง สิขอย้ำอันนี้เด้อพี่น้องย้ำคักย้ำแน่ล่ะเลขหลวงพ่อพรนี่เพิ่นให้ย้ำคักเลย ย้ำให้ย้ำให้ เอฟ ซี คักๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ หลวงพ่อพรก็ขออนุญาตกดใส่กับเลขปู่ย่าเฮาเนาะ แปดหนึ่งหกแล้วก็แปดเก้าหกค่ะพี่น้องเด่นสุดเด่นสุดๆเลยแปดหนึ่งหกเด้อพี่น้องแล้วก็ เลขสองตัว ล่างจับเอาเด้อเพิ่นว่านี่เพิ่นให้จังซี่ก็เพิ่นให้ศูนย์สองห้าเจ็ดหนึ่งอ่ะอันนี้นั่งจับให้ได้นี่เด้อนั่งก็จับศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง สองห้าสองเจ็ดสองหนึ่ง อ่าห้าเจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งพี่น้องมีมีทั้งหมดสิบตัวกันนั่งจับให้ได้นี่เด้อแต่ว่าเพิ่นให้มาแค่นี้เพิ่นบอกว่าให้จับเอาพี่น้อง อืมผู้เพิ่นว่าซั่นนั่นก็เลยจับให้นี่เนาะเอออ๋อ บาดนี้มา พระอาจารย์มีเซนส์ พี่น้อง พระอาจารย์มีเซนส์เพิ่นให้สองสี่หกแล้วก็ เจ็ดสี่หกพี่น้องหลักร้อยเพิ่นฟันธงมาที่หลักเลขสองกับเลขเจ็ดเด้อพี่น้องเลขล่างเพิ่นให้เม็ดเดียวหางเดียวเลยคือห้าเก้าจ้ะ ห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้หางเดียวเลยอันนี้ก็คือเลขของพระอาจารย์มีเซนส์งวดที่เมื่อกี้เพิ่นให้แปดสามหามันก็เข้าที่ สามห้าห้าสามเนาะพี่น้องเนาะเลขของพระอาจารย์มีเซนส์ค่ะ บาทนี้ ผู้ใดมักพี่น้องผู้ใดมักเฮาก็จัดผู้ใดชอบเฮาก็ซื้อเด้อเด้อพี่น้องจัดเลยค่ะ จัดเลยจัดเลยค่ะพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเหมาะมักเฮาก็จัดขัดเฮาก็ผ่าน เฮาบ่มักเฮาก็ผ่านเลยพี่น้อง มาเลขปูเจ๊กค่ะ ไปผสมกันนะพี่น้องเพราะว่ามันจะได้เต็มสิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะ จะได้เต็มสิบนาทีค่ะ บาทนี้ก็สิมาเลข สูตรสาวดำก็ลงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะได้ลงหาสูตรแล้วเด้อพี่น้องเลขเด่นสี่ตัวบนนะคะ ถามสาวดำสาวดำซื้อแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ตัวสาวดำซื้อแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เลขนี่ นั่งบ่มักสองพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้เอาหลักสองมาร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าจั่งซี้ เอาเพิ่นว่าหลักสองมาร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อหลักสองมาร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า เอานางลองเฮ็ดเอาสองใส่เบิ่งดูพี่น้อง เนาะ เอาลองเอาสองใส่เบิ่งดู เพิ่นว่าเลขน่ะมีสองมีเก้ามีศูนย์ มีสามเพิ่นว่าเลขสิมาต่ำแบบนี้เพิ่นว่า เพิ่นส่งมาให้นาง นะพี่น้องนางนางให้เห็นให้นางเฮ็ดเป็นสูตรว่าซั่นเอ้า บ่ได้ว่าจะเอาให้นางเฮ็ดก็เฮ็ด ให้เนาะเพิ่นส่งมาให้พี่น้อง เก้าศูนย์สองสามพะนะ แต่ที่จริงเพิ่นมีเก้าศูนย์เก้าศูนย์สองสาม เก้าศูนย์สองสามหกเด้ แม่นอีหยังล่ะอันนั้นนางเบิ่งดูเพิ่นให้อีหยังมา อ๋อเก้าศูนย์สองสามแปดอ๋อเก้าศูนย์สองสามแปด เพิ่นให้มาเก้าศูนย์สองสามแปดพี่น้อง ถ้าแต่เฮ็ดเฮ็ดเอาเฮ็ดก็เฮ็ดเอาเพิ่นให้มาจั่งซี้เนาะเดี๋ยวนางเฮ็ดให้พี่น้องเด้อ ค่ะ อันนี้ เพิ่นให้นางมาเด้อค่ะนี่เด้อเพิ่นให้นางเฮ็ดเพิ่นนางว่าโอ้ยจะแม่นนางบ่มักเลขสองนี่บ่มักบ่บ่งวดนั้นนางว่าบ่มักนั่นล่ะพี่น้องมันออกไอ้แปดเจ็ดสองนั่น เออ <laughs> นางได้เว้ากันกับลูกอัน อันนั้นอยู่กับลูกอัน กับบ่าวแอมนะจ้ะ กับลูกบ่าวแอมนะ นางว่ามักแม่เอาใส่โลดคันแม่บ่เอาใส่อั่นมันบ่แน่เด้แม่ซั่นเฮาบ่ถูกแต่ว่าเฮาเฮ็ดลงสูตรให้ เอฟ ซี เลย อันมันก็ออกได้ซั่นออกของเราอีหลีพี่น้อง มื้อนั้นได้นั่งอยู่บ้านพ่อแต้มเนาะ บ้านนี้อั่น นางก็บ่มักเลขสองอันลูกว่า บ่มักก็เอาใส่โลดแม่เพราะว่ามันนั่น อ่า ห่ามันออกเลขสองหั้นเด้แม่ว่าซั่นว่าน่ะ นางก็เลยว่าโอ้ยแม่แม่บ่มักเลขสองดอก บ่มักก็เอาใส่เลยแม่แต่บ่บ่เอาใส่น่ะมันออกอีหลีมันออกไอ้แปดสองเจ็ด ไอ้งวดก่อนมันก็ออกสองเจ็ดสองนั่นล่ะค่ะพี่น้องนั่นล่ะเลขเลขสูตรสาวดำบ่เข้า บ่เข้าอันตั้งตั้งแต่นั้นมาสองสูตรเอ้ยเอ้ยสองสองสูตรติด สองงวดติดบ่แม่นสองสูตรจ้ะ อ่า สองสาม สองสามสองแปด เอาเฮ็ดก็เฮ็ดเด้อเฮ็ดให้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าพูดถึงนางนางบ่มักจักเทื่อซั่นตั่วเอาเฮ็ดให้เฮาออกของเพิ่นเนาะ หาออกของเพิ่นพี่น้อง อ่าเอาเฮ็ดให้เลยจ้ะเอา เก้าศูนย์สองสามแปด หืม ตัดเบิ่นตัดหามออกค่ะบัดนี้ศูนย์ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์แปดเลขสองเก้าสองศูนย์สองแปดสอง สองสามเลขสามเก้าสามศูนย์สามสองสามสามแปดเลขแปดเก้าแปดศูนย์แปดสองแปดสามแปดตัดออกเอาบัดนี้พี่น้องเฮ็ดให้อย่างรวดเร็วเลย อันนี้เพิ่นจับมาให้นางดอกเพิ่นบ่แม่นเพิ่นจับเพิ่นส่งเลขมาให้นางว่าให้เฮ็ดสูตรนี้ให้แน่ว่าซั่น นี่ล่ะเลขสิมาตามนี้เพิ่นว่าเอาน้องนางเฮ็ดให้ได้อนี่เด้อพี่น้อง เพิ่นว่าเลขวันนี้ต้องมาต้องมีในนี้ว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นเป็นอัน เอฟ ซี ของสาวดำก็เพิ่นส่งมาให้ว่าให้แม่สาวดำเฮ็ด เอาเด้อนี่เด้ออ่ะตอนนี้เราก็มาเริ่มกันเลยจ้ะ ศูนย์ อืม นี่เขียนว่าศูนย์หยังนี่ ให้สาวดำเฮ็ดสูตรเนาะ อืมให้สาวดำเฮ็ดสูตรพี่น้องเอา เอาเฮ็ดก็เฮ็ด ให้สาวดำเฮ็ดสูตรให้เด้อพี่น้องเนี่ยนะเอา สามศูนย์แปด หนึ่ง สามศูนย์สองอ่ะ สามศูนย์ แปด แปดศูนย์สาม ศูนย์สามแปด สามศูนย์สอง สามศูนย์สอง สองศูนย์สาม ศูนย์สามสอง เอานี่อีหยังอีกบัดนี้ เก้า เก้า เก้าอีหยังเนาะ เก้า สิมาหยังล่ะพี่น้องเก้าศูนย์ เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สองเก้า สองแปดอ่ะเก้าศูนย์สอง สองศูนย์เก้าศูนย์สองเก้า เก้าสองแปด แปดสองเก้าสองแปดเก้า เนาะ แล้วก็อีหยังนี่อ่ะ ศูนย์ถ้าศูนย์มาจะมาอย่างศูนย์สามเก้า ศูนย์สามเก้า สามศูนย์เก้าเก้าสามศูนย์ ศูนย์ อ่ะศูนย์สองแปด แปดสองศูนย์สองแปดศูนย์ หนึ่งมีสามเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์มันก็เหลือ แปด แปดศูนย์เก้า ศูนย์เก้าแปดเก้าศูนย์แปด แปดยังอีกบ่นี่ แปดสามเก้า แปดสามเก้าสามเก้าแปดเก้าสามแปด สอง สองแปดสาม สองแปดสาม สามแปดสองแปดสามสอง แล้วก็เอง สองสามเก้า สองสามเก้าสามสองเก้าเก้าสามสองอ่ะพี่น้องมีเท่านี้เด้อจ้ะ อ่ะมีเท่านี้เฮ็ดได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาจ้ะ มีเท่านี้เนาะขอทุกท่านโชคดีเด้อจ้า